สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมน้ำปอนรถซิ่งนะครับ วันนี้ผมจะมาแต่งรถ GTR R สามสิบสี่ นะครับ GTR R สามสี่ นี่นะครับ GTR คันที่เราซื้อมาเมื่อกี้นะครับ แต่งในงบ ยี่สิบ ล้านบาทนะครับ เหมือนเดิม ลายก็จะเลือกเป็นลายที่เป็นแบบเหมือน GTR R สามสี่ จริงๆเลยนะครับ อ่า โช้คเอาเป็นดรอปอะไรดี ดรอปสี่นะฮะ เออเทอร์โบเอาไว้ที่หลังแล้วกันนะครับ เครื่องนี้ผมไม่รู้นะว่าจะใช้อันไหน ผมหาที่มันแรงม้าเยอะๆก่อน ผมลองเลือกเป็นอันนี้แล้วกันนะครับ เครื่องหนึ่งล้าน โอ้ยตังค์เหลือแค่หนึ่งล้านแล้วตังค์จะหมดละเบาะสีฟ้า อืม นี่ โอเค ซื้อแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มแต่งกันได้เลยนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ยังไม่ได้ซื้อสปอยเลอร์ สปอยเลอร์ก็ติดเป็นอันนี้แล้วกัน ผมชอบติดอันแสนแปดเนี่ย สปอยเลอร์ อ๋อ อันนี้ไม่ได้ซื้อ สปอยเลอร์ นี่ เบาะ ผมว่าเครื่องยังไม่ใส่ดีกว่านะครับ เอ้า ไม่ได้ซื้อเบรกมานี่หว่า เอ้า ยางก็ยังไม่ได้ซื้อ ท่อก็ยังไม่ซื้อ ล้อยางท่อ อ่ะ ล้อเป็นอันไหนดีนะ เฮ้ย นี่ไงสีฟ้า อืม ยาง ยางก็ต้องเอาอันนี้อยู่แล้วสิ อืม เมื่อกี้อะไรอีกนะเนี่ย ลืมไปละ อ๋อ ท่อ ท่อห้าแสน ระดับ อาร์ สอง แล้วนะครับ ใส่ล้อเข้าไป เอาเบรก เบรกยังไม่ได้ซื้อ เบรกนะครับ เบรกเอาสีน้ำเงินนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งนะ เครื่องนี้ผมจะซื้อเครื่องไหนดีอะ ต้องใช้เครื่องสามแสนก่อนที่จะถึงระดับ X มา ฮะ เดี๋ยว ทำไมระดับมันลดถึงลง อาร์ หนึ่ง วะ แรงม้าก็ลดลง เอาเป็นว่าเครื่องผมก็ใส่เครื่องหนึ่งล้านอันเดิมนี่แหละ เดี๋ยวเราไปลองรถกันก่อนเลยนะครับ ลงทัวร์นาเมนต์อันหนึ่งนะครับ ลืมไป อาร์ สามสี่ เบิร์นยางไม่ได้ ได้ แปดจุดหนึ่ง เฉยอะ เครื่องมันทำให้ความเร็วลด คือตังไม่มีซื้อ ตังมีไม่พอซื้อเครื่องสิบสองล้าน เครื่องสิบสองล้านถึงจะชัวร์ เครื่องนี้มันใช้ได้แค่รถบางคันนะครับ เครื่องหนึ่งล้านอะ บางคันก็เพิ่มบางคันก็ลด เจ็ดจุดแปด ครับ อาร์ สามสี่ ไม่ค่อยแรงเลยครับ ต้องเป็นไอ้รถคันที่ก่อนเป็น จี ที อาร์ อาร์ สามสี่ อ่ะ คันนั้นนะยังแรงเลย แต่ผมคิดว่ารูปทรงมันคล้ายๆเฟอร์รารี่ ผมเลยตั้งชื่อว่าเฟอร์รารี่นะครับ คันนั้น ผมตั้งชื่อว่า เอฟ เอฟ อาร์ เอ้ย เอฟ อาร์ อาร์ เจ็ดจุดเก้า ครับ นี่ผมถ่ายตอนไม่มีเน็ตนั่นแหละ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ